ไหลแอ๊กมากอ่ะ โอเคค่ะ
ครับ
นี่เดินทางนี้
นี่ตรงนี้แหละ
นี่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 
น้ำตกเฉลิมพระเกียรติรเก้า
ต้องเดินขึ้นไปข้างบนเหรอ
น่าจะนะ มาให้รู้
มันไม่เดินขึ้นไปข้างบนหรอ
ถามเขาเลย
บอกว่าคือน้ำตกเนี่ยสวยที่สุดในเบตงครับ
ว้าว เขามีน้ำตกเดียวใช่ไหม
ตั้งแต่บางทีเที่ยวน้ำตกมาน้ำตกที่สวยที่สุดนะ
เกือบกลับแล้วไหมล่ะเมื่อกี้
ที่อื่นก็อาจจะสู้ตรงนี้ไม่ได้นะ
ไม่เพราะตรงอื่นไม่เคยเห็นเนี่ย
เออเพราะตรงอื่นไม่เคยเห็น ที่รู้อีก เออ รู้ เออไม่เคยไปเที่ยวมาเที่ยวน้ำตกนี่เออสวย สวยตรงนี้
โอ้แล้วก็ชื่อเนาะ
เนี่ยเดินจะถึงอยู่แล้วเมื่อกี้
เดินไม่ไหวแล้วอุ้ยสวย มีไอ้นั่นด้วย ไม่เห็นไอละอองอ่ะละอองมันตก
นั่นบอกแล้วถ้าไปเจอบางที
โอ้ยเสียดายเกือบเสียดายเกือบเสียดาย
ลงไปก่อนก็ถ่ายวิดีโอ
โอ้ สวยจริงๆนะครับสวยจริง ตรงนี้ครับโอ้ยน้ำตกสวยจริง เฮ้ยไม่ใช่ ทางนี้โอ้ยนู่น สวยเลยเกือบไม่เข้ามาแล้วสิ อืม
เอาไหม นามสกุลพระราชทาน
เพราะว่าเขาเขาทำให้ชาวบ้านสัญจรได้สบายหน่อยเพราะว่าแต่ก่อนลำบากมากครับ เวลาจะข้ามไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆแล้วก็เอ่อเวลาจะข้ามต้องนั่งเรือ
อืม อืม
ครับเวลาเรือแบบน้ำแรงมาเนี่ยลำบากมากสัญจรคือต้องใช้ตลอด
อืม
แล้วไปสะพานข้ามระหว่างหมู่บ้าน
หมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านหนึ่งครับ เออข้างในมันเป็นหมู่บ้านแล้วเป็นสวนทุกเป็นสวนของเขาผลไม้สวน
อ๋อ
ครับเออแล้วก็เขาจะสัญจรตลอดไปมาตลอด
เขาปลูกเขาปลูกอะไรคะพี่
เขาปลูกทุเรียนลองกองพวกนี่ครับมังคุดมีหมด
ทุเรียนพันธุ์อะไรพี่ทางนี้
ทุเรียนอ่าในพื้นที่ หมอนทองครับเป็น
อ๋อหมอนทองเหมือนกัน
ทุเรียนหลัก
อ๋อหมอนทองเหมือนกัน
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มีมีเสริมมูซังคิงด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มเริ่มมามีปลูกละ
นึกว่า อะไรนะคะพี่
อืม
มูซังคิงครับผม
พันธุ์
มูซันคิง
ที่มาเล มาเลเซียโลแปดร้อยครับผม
โอ
โอ้
้
อ๋อ ครับผม
โอ้
เนื้อมันจะเหลืองมาก
เหลืองทองใช่ไหมอ๋อเป็นพันธุ์ของมาเล
เหลืองเลยครับเนื้อมัน แล้วก็มันจะคล้ายคล้ายๆเป็นพันธุ์มูซังคิงเนี่ยคล้ายๆพันธุ์อ่าของ อะไรไอเขาเรียกอะไรเรียกพันธุ์อีกอย่างของเบตงอ่ะ ลูกมันจะเล็ก
อืม
พวงมณี
โอ้พอมานี่
อ๋อพวงมณี
อ่าลูกมันจะคล้ายพวงมณีแต่พวงมณีมันลูกมันเล็ก
ใช่ใช่
แต่มูซังคิงอ่ะลูกมันจะใหญ่แล้วก็เหลือง
อ
โอ้ยืโล
ม
อ๋
แปดร้อย
อทานแล้วเหมือนไอติมครับ อร่อยมาก
โอ้
ไม่ชอบเลยอ่ะคือคำหนึ่ง
โอ้
ของอ่าพวงมณีนะครับ มูซังคิงไม่ไม่มีตังค์ซื้อห้าโลห้าร้อย
เนี่ย <laughs>
<laughs> แต่พวงมณีพอได้กินหน่อยโลละยี่
โลละยี่สิบบาท
เออ
ครับผม
พวงมณีถูกไหม
อ๋อ
อยู่บ้านเราก็ยังหกสิบหนึ่ง
โอ้โอ้เบตงแพงครับ
ฮะเบตงเนี่ยถูก
ถูก
ถูกอ่ะอ๋อถูกไหมครับว่าแพงแล้วเมื่อกี้
เบเบตงถูกเบตงถูก
โลละยี่สิบบาท
โอ้
ถ่ายให้คนถ่ายดูสก่อนเอ้ย
เออนี่
โอ้
โอ้
ไอเราก็ว่า เอ๊ะแต่ว่าสะพานแขวนเคยไปกับพี่โอ๊ตอยู่นั่นน่ะ
เขาพังบ้านตาขุน
เออที่ว่ามันเป็นหัวใจรูปหัวใจน่ะเอ่
โหใช
อใช่ใช่ใช่
แล้วเอามายางเลื่อยใส่เฮ็ดลงแล้วทาสีเอา บ่ผุ
อืมมันโยกเยกได้ด้วย
เอ้าน้ำตกคือไหลมาจังซี่จังซี่คือไหลมาจัง
<laughs>
สวนกัน
เป็นสะพานที่ใช้สัญจรให้ชาวบ้าน สมัยแต่ก่อน มีแพ ลอก ส่งของส่งของหนัก มันจะมีแพมีเรือส่งของหนักมั้งครับนี่
ส่งผลไม้บ่
อืมใช่ครับ
ผักอะไรนี่ผักกูดเหรอ
<laughs> โอ้
ผมไม่ได้กิน เต็มหมดบ่ หมดแล้ว ไม่รู้
หมดแล้วไม่ได้จอง
หมดแล้วเหรอ เจ๊ไม่จองหมดแล้วเหรอ
โอ้ ต้องมีจอง โอ้ ไม่จองไม่ได้กิน นะ สุดยอดแสดงว่าของเขาดีจริง เดี๋ยวจะวนรถเดี๋ยวจะวนรถเจ้านี้เจ้าดั้งเดิม แต่เขาบอกว่า ต้องจองไม่จองไม่ได้กิน แล้วอยู่แค่นี้
เนี่ย
แล้วบังก็ไม่บอกก็จะได้เดินมา
เออไม่ไม่ต้องเดิน
ก็จากตรงนั้น
อ๋อเออนะ
มาตรงนี้
เออ
แล้วจะให้ขึ้นรถมาทำไมโอ้ย
เออ มันก็ลืมเลย
เออบังนี่เนาะ หมู่บ้านจีนฮากานะครับ ฮะ
ม่วงยังมี
หมดอีกเหรอ เฮ้ย เออเออเริ่มเริ่มเริ่มมีอะไรที่จะต้อง ตามหาแล้วนะครับเออหมดอีกแล้วเออเอา แจ๋วแจ๋ว
I could wait a thousand days. You never wait for me, you never wait for me. Even when I ran away, you're all that I could see. You're all that I could see when I could hardly walk on my own. I had to lift myself out of the trench below. Haven't I?